สรุปสลากออมทรัพย์พิมานมาศ Plus Phase สอง จากธนาคารอาคารสงเคราะห์หรือว่าธอสนะครับ ซึ่งสลากตัวนี้ครับจุดเด่นที่สำคัญมากๆเลยเนี่ยก็คือดอกเบี้ยคงที่ถึง หนึ่งจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีเลยนะครับ ต้องเรียกว่าผลตอบแทนจากดอกเบี้ยเนี่ยน่าสนใจมากๆเลยนะครับ และยังไม่พอนะครับสลากชุดนี้ยังสามารถลุ้นรับรางวัลสูงสุดถึง สาม ล้านบาท สามารถลุ้นได้ทุกเดือนเลยนะครับที่ถือครองสลากชุดนี้นับว่าเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่ดีมากๆเลยครับสำหรับคนที่ไม่ชอบความเสี่ยงมากนะครับแต่ก็อยากได้ผลตอบแทนที่มากกว่าการฝากเงินกว่าธนาคารทั่วไปครับสลากชุดนี้ตอบโจทย์มากๆครับสลากออมทรัพย์พิมานมาศ Plus Phase สอง นี้นะครับจะมีรายละเอียดเป็นยังไงบ้างเงื่อนไขการซื้อ และจะต้องซื้อยังไงถึงจะถูกทุกงวดนะครับอ่าน่าสนใจไหมครับเดี๋ยววันนี้ครับผมจะมาสรุปนะครับข้อมูลต่างๆของสลากออมทรัพย์ชุดนี้ให้ทุกคนฟังอย่างละเอียดก่อนที่จะตัดสินใจไปซื้อสลากกันนะครับเข้าไปฟังกันครับ ก่อนจะเข้าไปฟังนะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ความรู้การเงินอสังหาริมทรัพย์และสินเชื่อที่จะมีออกมาอีกทุกสัปดาห์นะครับสวัสดีครับผมวินอิทธิศักดิ์นะครับวันนี้ครับผมมี Product ทางการเงินที่น่าสนใจเอาใจสายชอบเก็บชอบออมมาฝากกันครับนั่นก็คือสลากออมทรัพย์จากธนาคารอาคารสงเคราะห์หรือว่าธอสนั่นเองนะครับโดยสลากออมทรัพย์ที่เราจะมาคุยกันในคลิปนี้นะครับมีชื่อว่าสลากออมทรัพย์พิมานมาศ Plus Phase สองนะครับอ่าเขาเปิดขายเป็นเฟสที่สองแล้วนะครับเฟสหนึ่งเปิดขายไปต้นปีนะครับแต่ว่าเต็มวงเงินเรียบร้อยตอนนี้ก็เปิดขายเฟสสองมานะซึ่งผมว่าสลากชุดนี้ครับเป็นอีกหนึ่งตัวนะที่มีความน่าสนใจหลายอย่างมากๆนะครับอย่างที่เกริ่นไปต้นคลิปครับว่าสิ่งน่าสนใจอย่างแรกเลยเนี่ยก็คือเรื่องอัตราดอกเบี้ยครับซึ่งเขาให้คงที่สูงถึง หนึ่งจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับดังนั้นเดี๋ยวเรามาฟังรายละเอียดนะครับของสลากชุดนี้กันในคลิปวิดีโอนี้ครับแต่ก่อนอื่นนะครับผมต้องขอเล่าลักษณะผลิตภัณฑ์นะครับของสลากออมทรัพย์ให้สำหรับมือใหม่ที่เพิ่งเข้ามาฟังคลิปนี้คลิปแรกฟังก่อนนะครับว่าเอ๊ะไอการซื้อสลากออมทรัพย์เนี่ยมันเหมือนกับการที่เราซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลหรือเปล่านะครับหรือมันแตกต่างยังไงกับการฝากเงินกันแน่ทำไมธนาคารถึงเป็นคนขายสลากนะครับต้องบอกว่าสลากออมทรัพย์นะครับจะเป็นสลากที่จัดจำหน่ายโดยธนาคารรัฐเท่านั้นครับซึ่งธนาคารอาคารสงเคราะห์เนี่ยก็เป็นธนาคารจากรัฐบาลนะครับหรือธนาคารจากทางภาครัฐนั่นแหละโดยข้อดีของการซื้อสลากออมทรัพย์นะครับก็คือข้อหนึ่งครับความเสี่ยงต่ำบางคนฟังแล้วงงๆนะครับว่าเอ๊ะซื้อสลากแล้วมันจะเสี่ยงต่ำยังไงก็ต้องมาเสี่ยงลุ้นทุกเดือนไม่ใช่เหรอคืออย่างนี้ครับไอ้คำว่าความเสี่ยงต่ำของผมเนี่ยหมายความว่าความเสี่ยงที่จะสูญเสียเงินต้นต่ำหรือแทบไม่มีเลยครับการซื้อสลากเนี่ยมันจะมีกำหนดระยะเวลาใช่ไหมครับพอเราถือครบกำหนดปุ๊บเราก็ได้เงินต้นทั้งหมดคืนเลยพูดง่ายๆว่าซื้อร้อยปลายทางก็คืนมาร้อยหนึ่งบวกกับรางวัลและดอกเบี้ยอ่านี่นะครับดังนั้นสลากออมทรัพย์เป็นการฝากหรือเป็นการออมเงินที่ความเสี่ยงต่ำนะครับจุดเด่นข้อที่สองนะครับก็คือเราสามารถลุ้นรับรางวัลได้ทุกเดือนครับการซื้อสลากออมทรัพย์ไม่ว่าจะของแบงก์ไหนก็ตามนะครับจะมีการประกาศรางวัลทุกเดือนครับดังนั้นในแต่ละเดือนเนี่ยเราสามารถลุ้นรับรางวัลต่างๆได้นะครับและจุดเด่นข้อที่สามนะครับก็คือถ้าเกิดว่าเราถือครองสลาก ธอสครบกำหนดอายุแล้วเนี่ยเราก็จะได้ดอกเบี้ยใช่ไหมครับ ซึ่งต้องบอกว่าไอ้ดอกเบี้ยที่ได้มาเนี่ยไม่เสียภาษีนะครับ คือโดยปกติอะครับสมมุติว่าเราไปฝากเงินเราได้ดอกเบี้ยเงินฝากมาไอ้ดอกเบี้ยที่เราได้รับกลับมาจากการฝากเงินเนี่ยนะครับจะต้องเสียภาษีอีกนะ ไม่ใช่แค่การฝากเงินนะครับ ดอกเบี้ยจากการลงทุนหุ้นกู้ หรือว่าเงินปันผลในการซื้อหุ้นต่างๆเนี่ยล้วนเสียภาษีหมด แต่สลากออมทรัพย์ครับดอกเบี้ยที่ได้จากสลากออมทรัพย์ ถูกยกเว้นภาษีไม่ต้องเสียนะครับ ดังนั้นก็เป็นอีกหนึ่งข้อดีที่สำคัญเหมือนกันครับสำหรับคนที่อยากได้ดอกเบี้ย หรือว่าผลตอบแทนแบบเต็มเม็ดเต็มหน่วยครับต่อมานะครับเดี๋ยวผมอธิบายให้ฟังนิดนึงครับว่าการที่เราซื้อสลากออมทรัพย์หรือว่าสลากธอสชุดนี้เนี่ยเราจะได้ผลตอบแทนจากส่วนไหนบ้างครับสลากออมทรัพย์ครับจะได้ผลตอบแทนสองส่วนครับส่วนแรกก็คือรางวัลอย่างที่บอกไปครับจะมีการจับรางวัลทุกเดือน ถ้าเกิดว่าสลากชุดนี้อายุสองปีใช่ไหมครับก็หมายความว่าเรามีสิทธิ์ลุ้นรับรางวัล ยี่สิบสี่ งวด หรือว่า ยี่สิบสี่ เดือนนะครับตลอดระยะเวลาที่ถือครองสลากถ้าสลากอายุหนึ่งปีก็มีโอกาสลุ้นรับรางวัลสิบสองครั้งหรือว่าสิบสองเดือนนั่นเองนะครับดังนั้นผลตอบแทนก้อนแรกก็คือรางวัลที่มีสิทธิ์ลุ้นรับทุกเดือนนะครับและผลตอบแทนที่สองที่เราจะได้นะครับก็คือเรื่องดอกเบี้ยครับสลากออมทรัพย์เนี่ยมันก็จะมีดอกเบี้ยให้ครับซึ่งโดยปกติดอกเบี้ยก็จะไม่เยอะหรอกนะครับมันจะไปมากเอาในส่วนผลตอบแทนจากรางวัลแต่สลากออมทรัพย์พิมานมาศ Plus เฟสสองตัวนี้นะครับต้องบอกว่าดอกเบี้ยเนี่ยน่าสนใจมากๆเลยนะครับถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ค่อนข้างสูงเลยครับซึ่งแน่นอนครับความแตกต่างระหว่างการที่เราเอาเงินมาซื้อสลากกับการที่เราเอาเงินไปฝากธนาคารเนี่ยเวลาเราเอาเงินฝากธนาคารถ้าเป็นบัญชีออมทรัพย์เนี่ยเราอยากถอนเมื่อไหร่ก็ถอนได้สภาพคล่องมันค่อนข้างสูงถูกไหมครับดอกเบี้ยก็คิดตามจริงตามที่เราเอาเงินเข้าไปฝากแต่การซื้อสลากเนี่ยนะครับบางทีเนี่ยเราควรจะต้องถือให้มันครบอายุครับเราถึงจะได้ผลตอบแทนแบบครบถ้วนนะครับแบบไม่โดนหักอะไรเลยแบบนี้จะเหมาะกว่านะครับดังนั้นข้อแรกนะครับถ้าเกิดว่าเรามีเงินเป็นเงินที่ไม่ใช่เงินเย็นนะครับผมก็อาจจะไม่แนะนำให้ซื้อสลากนะครับอาจจะเลือกเป็นการฝากเงินเป็นบัญชีออมทรัพย์ดอกเบี้ยสูงแทนก็จะเหมาะกว่านะครับเป็นไงกันบ้างครับฟังมาถึงตรงนี้ถ้าเกิดว่าใครเข้าใจพิมพ์คำว่าเข้าใจมาบอกกันหน่อยนะครับหรือถ้าเกิดว่าสงสัยไม่เข้าใจตรงไหนครับสามารถพิมพ์คอมเมนต์คำถามมาข้างล่างคลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับทีนี้ครับคิดว่าทุกคนน่าจะเข้าใจคอนเซปต์ของการซื้อสลากออมทรัพย์กันแล้วนะครับต่อมาครับเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดของสลากออมทรัพย์พิมานมาศ Plus Phase สอง จากธนาคารอาคารสงเคราะห์กันครับว่ามีรายละเอียดเป็นอย่างไรบ้างนะครับอย่างที่บอกไปครับว่าสลากออมทรัพย์พิมานมาศ Plus Phase สอง นี้นะครับมีเปิดขายเป็นเฟสหนึ่งไปตั้งแต่ต้นปีนะครับแล้วก็เต็มวงเงินไปเรียบร้อยแล้วนะครับโดยเฟสสองที่เรากำลังคุยกันอยู่นี้นะครับเริ่มต้นเปิดขายวันที่ สิบเจ็ด เดือน ห้า ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับก็คือเพิ่งเปิดเองนะครับโดยราคาขายเนี่ยเขาจะขายเป็นหน่วยครับเริ่มต้นหน่วยละ ห้าหมื่น บาทนะครับซื้อหนึ่งหน่วย ห้าหมื่น ซื้อสองหน่วยก็ หนึ่งแสน บาทราคาต่อหน่วยเนี่ยค่อนข้างจะสูงสักหน่อยนะครับดังนั้นคนที่จะซื้อสลากชุดนี้ครับก็อาจจะต้องมีเงินเย็นที่เป็นก้อนใหญ่สักนิดหนึ่งนะครับและสลากชุดนี้นะครับมีสิทธิ์ถูกรางวัลทุกเดือนนะครับเป็นระยะเวลา ยี่สิบสี่ เดือนเพราะว่าสลากชุดนี้มีอายุ สอง ปีถูกไหมครับสองปีก็มีสิทธิ์ลุ้นรางวัล ยี่สิบสี่ เดือนครับโดยรางวัลเนี่ยจะมีการออกทุกวันที่ สิบหก ของทุกเดือนนะครับและอันนี้สำคัญครับเป็นจุดเด่นที่ผมว่าน่าสนใจมากครับคือเมื่อครบกำหนดนะครับจะจ่ายดอกเบี้ยให้ หนึ่งจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ซึ่งเป็นการจ่ายดอกเบี้ยสลากออมทรัพย์ที่ถือว่าใช้ได้เลยนะครับ ดอกเบี้ยสูงเลยอ่ะแต่ก่อนอื่นเดี๋ยวเราลองมาคิดเรื่องดอกเบี้ยกันให้ดูแบบชัดๆนะครับ เดี๋ยวคิดให้ดูชัดๆเลยว่าจะได้กี่บาทนะครับ ก็สมมุตินะครับ ถ้าเกิดว่าเราซื้อสลากชุดนี้ หนึ่ง ชุด เอาแค่ หนึ่ง ชุดนะครับ ราคาต่อชุดคือ ห้าหมื่น บาทใช่ไหมครับ ถ้าเราถือครบ สอง ปีนะครับ เราก็จะได้ผลตอบแทนจากดอกเบี้ย เอาแค่ดอกเบี้ยนะครับ ยังไม่คิดรางวัลนะ ก็คือเอา ห้าหมื่น คูณ หนึ่งจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ เท่ากับ หกร้อยยี่สิบห้า บาทต่อปีอ่ะอันนี้คือต่อปีนะครับ เราถือ สอง ปี เราก็เอา หกร้อยยี่สิบห้า คูณ สอง ครับ เท่ากับ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาทนะครับ คือดอกเบี้ยที่เราจะได้จากการซื้อสลากออมทรัพย์พิมานมาศ Plus Phase สอง ตัวนี้ครบ สอง ปีนะครับ และย้ำอีกทีครับว่าไอ้ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาทนี้ได้แบบเต็มๆ เต็มเม็ดเต็มหน่วยแบบไม่เสียภาษีเลยครับสลากชุดนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าเราซื้อมาแล้วถือไม่ครบ สาม เดือนนะครับ แล้วก็ไถ่ถอนก่อนเนี่ย เราจะโดนหัก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ เอาง่ายๆว่าโดนหัก ห้าร้อย บาทนะครับ ถ้าซื้อ หนึ่ง หน่วย ห้าหมื่น บาท ตอนขายคืนก็โดนหัก ห้าร้อย เหลือ สี่หมื่นเก้าพันห้าร้อย บาทนะครับ เคสที่สองครับ ถ้าเกิดว่าเราซื้อสลากชุดนี้ถือครบ สาม เดือนแล้ว แต่ยังถือไม่ครบ สอง ปีเนี่ย ไถ่ถอนคืนก็ได้เงินต้นครบ ห้าหมื่น ครับ ไม่โดนหัก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แล้วนะแต่จะไม่ได้รับดอกเบี้ยใดๆนะครับ ดังนั้นผมถึงบอกไงครับว่าถ้าจะซื้อสลากเนี่ยเราควรจะถือครองให้ครบระยะเวลาครับ เราจะได้ทั้งดอกเบี้ยแล้วก็รางวัลตามแผนที่เราวางไว้ ถ้าเกิดว่ามันเป็นเงินที่ไม่ใช่เงินเย็นน่ะผมไม่แนะนำให้มาซื้อสลากครับ ผมแนะนำให้ไปฝากเงินบัญชีออมทรัพย์ดอกเบี้ยสูงเดี๋ยวนี้ในตลาดก็มีเยอะแยะนะครับ แบบนี้จะเหมาะกว่าต่อมาครับมาดูส่วนของรางวัลกันบ้างนะครับ รางวัลของสลากออมทรัพย์พิมานมาศ Plus Phase สอง ตัวนี้นะครับ จะออกทั้งหมด ยี่สิบสี่ งวดนะครับ เพราะว่าระยะเวลาการฝากของสลากชุดนี้คือ สอง ปีถูกไหม สอง ปีคือ ยี่สิบสี่ เดือน ก็คือจะมีรางวัลให้ลุ้น ยี่สิบสี่ งวดด้วยกันนะครับ โดยรางวัลนะครับจะเริ่มต้นตั้งแต่รางวัลเลขท้าย หนึ่ง ตัวนะครับ รางวัลละ หนึ่งร้อย บาทนะครับต่อมานะครับจะเป็นรางวัลเลขท้าย สอง ตัวนะครับ รางวัลละ สองร้อย บาทนะครับ หมุน หนึ่ง ครั้งนะต่อมาครับเป็นรางวัลเลขท้าย สาม ตัวครับ รางวัลละ สองพัน บาท หมุน หนึ่ง ครั้งเช่นกันครับ ต่อมาครับเป็นรางวัลเลขท้าย สี่ ตัวนะครับ รางวัลละ หนึ่งหมื่น บาท มีการหมุน หนึ่ง ครั้งด้วยกันครับ ต่อมาเป็นรางวัลที่สองนะครับ รางวัลละ สามหมื่น บาทนะครับ จะแจกจำนวน ยี่สิบห้า รางวัลนะครับ และสุดท้ายครับ รางวัลที่หนึ่ง รางวัลใหญ่สุดนะครับ รางวัลละ สาม ล้านบาทด้วยกันนะครับซึ่งคำถามที่ทุกคนต้องถามนะครับ ก็คือแล้วถ้าเกิดว่าแต่ละเดือนเนี่ยเราไม่ถูกเลยครับ ไม่ถูกรางวัลเลยเนี่ยมันจะสามารถเกิดขึ้นได้ไหม ก็ต้องตอบตรงๆครับว่าสามารถเกิดขึ้นได้แน่นอนนะครับ เพราะถ้าเราไม่ถูกเลยเลยเนี่ยเราก็จะได้ดอกเบี้ยตามที่ตกลงกันไว้คือ หนึ่งจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ต่อปีนะ ตลอดระยะเวลา สอง ปีที่เราถือครองครับ แต่ก็อย่างที่ผมสปอยไว้ต้นคลิปอะครับว่ามันก็มีวิธีครับที่เราซื้อสลากชุดนี้แล้วเนี่ยมันจะถูกรางวัลทุกงวดนะครับวิธีง่ายมากนะครับถ้าอยากจะถูกสลากพิมานมาศ Plus Phase สองทุกงวดนะครับถูกรางวัลทุกเดือนไป ยี่สิบสี่ เดือนเนี่ยนะครับให้เราซื้อสลากชุดนี้ สิบ หน่วยนะครับด้วยกันแค่นั้นเองครับเราก็จะถูกทุกเดือนแล้ว สิบ หน่วยนะครับราคาขายหน่วยละ ห้าหมื่น บาทซื้อ สิบ หน่วยหมายความว่าเราต้องซื้อสลากชุดนี้ ด้วยจำนวนเงิน ห้าแสน บาทหรือว่า สิบ หน่วยครับ เราจะถูกรางวัลเลขท้าย หนึ่ง ตัวทุกงวดเป็นจำนวน ยี่สิบสี่ เดือนนะครับเดี๋ยวอธิบายเพิ่มเติมนิดนึงนะครับสำหรับคนที่อยากรู้ฮะว่าเอ๊ะทำไมถึงต้องซื้อ สิบ หน่วยหรือว่า ห้าแสน บาท แล้วจะถูกรางวัลทุกงวดนะครับคืออย่างนี้ครับลองไปดูรางวัลที่เล็กที่สุดของเขานะครับจะเป็นรางวัลเลขท้ายหนึ่งตัวใช่ไหมครับเลขท้ายหนึ่งตัวเนี่ยนะครับมันจะประกอบไปด้วยเลขศูนย์ถึงเลขเก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ทั้งหมดเนี่ยคือสิบตัวเลขด้วยกันถูกต้องไหมครับดังนั้นการที่เราซื้อสลากชุดนี้สิบชุดเนี่ยมันก็จะรันเลขไปครับตั้งแต่ศูนย์ถึงเก้าดังนั้นหมายความว่าเราก็จะมีเลขท้ายครบทุกเลขแล้วครับหมายความว่าในทุกๆงวดไม่ว่ามันจะออกอะไรมาก็แล้วแต่ครับเราก็จะถูกรางวัลเลขท้ายหนึ่งตัวหนึ่งรางวัลหรือว่าหนึ่งร้อยบาททุกงวดเสมอนะครับอันนี้เป็นวิธีการคิดแบบง่ายๆแต่เราจะถูกรางวัลทุกงวดก็ต่อเมื่อเราต้องซื้อสลากชุดนี้สิบชุดหรือว่าใช้เงิน ห้าแสน บาทด้วยกันเท่านั้นนะครับดังนั้นเดี๋ยวผมจะมาปรับเรื่องผลตอบแทนให้ใหม่ครับสมมุติว่าวันนี้ผมมีเงินเย็นๆ ห้าแสน บาทอ่ะและผมก็จะเอาไปซื้อสลากออมทรัพย์ชุดนี้ของธอส.ชุดนี้ครับให้มันถูกรางวัลทุกงวดด้วยแล้วก็รวมกับดอกเบี้ยด้วยผมอยากรู้ว่าผลตอบแทนโดยรวมเนี่ยเป็นเท่าไหร่นะครับอ่ะเดี๋ยวมาคิดกันครับลองดูจากเรื่องดอกเบี้ยก่อนนะดอกเบี้ยเมื่อกี้นี้นะครับก็คือ หนึ่งจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อเราถือครบสองปีถูกต้องไหมครับเอา ห้าแสน บาทนะครับคูณ หนึ่งจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ คือดอกเบี้ยแล้วก็คูณสองเข้าไปครับเพราะว่าเป็นสองปีนะไอ้ หนึ่งจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ คือต่อปีเราถือสองปีก็คูณสองจะได้ออกมาว่าดอกเบี้ยที่ได้นะครับจากการที่ซื้อสลาก ห้าแสน บาทเนี่ยเท่ากับ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาทนะครับส่วนแรกคือดอกเบี้ยจบแล้วนะต่อมาคือรางวัลครับรางวัลที่ได้เนี่ยเราจะได้รางวัลเลขท้ายหนึ่งตัวมูลค่าหนึ่งร้อยบาททุกงวดถูกต้องไหมครับดังนั้นสองปีมียี่สิบสี่งวดก็เอายี่สิบสี่คูณร้อยเท่ากับเงินรางวัลที่ได้คือ สองพันสี่ร้อย บาทนะครับดังนั้นหมายความว่าสองปีเงินที่เราจะได้แน่ๆนะครับก็จะเป็นเงินต้น ห้าแสน บาทได้คืนครบแน่ๆไม่เสียเงินต้นแน่ๆนะครับแล้วก็จะได้รางวัลบวกดอกเบี้ยครับรางวัลคือ สองพันสี่ร้อย บวกกับดอกเบี้ยคือ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาทรวมแล้วนะครับสองปีนี้เราจะได้ผลตอบแทนรวมทั้งหมด หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาทแบบเน็ตไม่เสียภาษีสักบาทเดียวครับและถ้าเราจะคิดเพิ่มอีกนะครับถ้าเกิดว่าเราคิดเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับลงทุน ห้าแสน ได้ผลตอบแทนกลับมานะครับสองปีได้ หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อย หนึ่งปีก็จะได้ เจ็ดพันสี่ร้อยห้าสิบ บาทต่อปีนะครับคิดเป็นเปอร์เซ็นต์กลับมาแล้วก็จะได้ผลตอบแทนต่อปีอยู่ที่ หนึ่งจุดสี่เก้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับอันนี้ต้องบอกว่าเราตีแบบที่เราได้แบบขั้นต่ำแน่ๆนะซึ่งในระหว่างเดือนระหว่างงวดเนี่ยถ้าใครแบบเฮงเฮงฟุกฟุกดวงดีหน่อยเนี่ยอาจจะถูกรางวัลเลขท้ายสองตัวสามตัวซึ่งมันก็จะทำให้ผลตอบแทนสูงกว่านี้นะครับแต่ว่าในการคำนวณเนี่ยผมขออนุญาตไม่ไปคิดพวกนั้นละกันนะครับเอาที่มันได้แน่ๆก็คือ หนึ่งจ จุดสี่เก้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าใครนะครับสนใจสลากออมทรัพย์พิมานมาศ Plus Phase สอง นี้นะครับก็สามารถเข้าไปซื้อได้ที่ธนาคารอาคารสงเคราะห์ทุกสาขาเลยนะครับหรือเดี๋ยวนี้สะดวกแล้วครับสามารถซื้อออนไลน์ผ่านแอป จี เอช บี Orgen ได้ง่ายๆใช้มือถือเครื่องเดียวก็ซื้อสลากได้แล้วนะครับถ้าใครสนใจก็ลองไปติดต่อธนาคารดูได้เลยครับเรียบร้อยไปแล้วนะครับสำหรับข้อมูลทั้งหมดนะครับของสลากออมทรัพย์พิมานมาศ Plus Phase สอง จากธนาคารอาคารสงเคราะห์นะครับเดี๋ยวสรุปให้ฟังนะครับว่าถ้าเกิดว่าคนที่อยากจะซื้อสลากชุดนี้แบบถูกทุกเดือนต้องทำยังไงบ้างนะครับเรื่องแรกครับคือซื้อสิบหน่วยหรือใช้เงินอยู่ที่ ห้าแสน บาทในการซื้อสลากชุดนี้ครั้งเดียวนะครับเราก็จะได้รับทั้งรางวัลทุกเดือนและได้รับดอกเบี้ยเมื่อถือครบสองปีนะครับและถ้าเกิดว่าอยากจะซื้อสลากชุดนี้นะครับคุณต้องมีเงินเย็นที่จะลงทุนได้อย่างน้อยสองปีนะครับก็คือต้องมีเงินเย็นสองปีนั่นแหละนะครับเป็นไงกันบ้างครับน่าสนใจเลยใช่ไหมครับสำหรับสลากชุดนี้ถ้าใครฟังมาถึงตรงนี้แล้วสนใจนะครับพิมพ์คำว่าสนใจมาบอกกันหน่อยนะครับหรือถ้าเกิดใครฟังแล้วสงสัยในการคิดคำนวณตรงไหนครับสามารถพิมพ์คำถามมาถามกันได้เลยนะครับความเห็นส่วนตัวของผมนะผมว่าสลากชุดนี้พิมานมาศ Plus Phase สองตัวนี้เนี่ยค่อนข้างเป็นสลากที่น่าสนใจเพราะว่าเขาให้ผลตอบแทนคงที่ค่อนข้างดีอะครับในส่วนดอกเบี้ยเนี่ยให้ หนึ่งจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้าเกิดว่าเราบวกกับเรื่องของรางวัลที่ถูกทุกเดือนด้วยนะตกเฉลี่ยอยู่ที่ หนึ่งจุดสี่เก้าเปอร์เซ็นต์ เรียกว่าเป็นสลากออมทรัพย์ที่ให้ผลตอบแทนขั้นต่ำสูงที่สุดในตลาดณเวลานี้เลยนะแต่ข้อเสียก็คือมันใช้เงินลงทุนก้อนใหญ่สักนิดนึงอะครับต้องใช้เงินลงทุนถึง ห้าแสน บาทหรือว่าครึ่งล้านในการลงทุนแบบนี้เนี่ยก็อาจจะเหมาะสำหรับคนที่มีเงินก้อนใหญ่ๆสักหน่อยนึงแต่ว่าไม่อยากจะเอาไปเสี่ยงลงทุนในสินทรัพย์บางอย่างที่มันมีความเสี่ยงสูงแบบนี้ก็สลากออมทรัพย์พิมานมาศ Plus Phase สองตัวนี้ก็น่าจะเป็นทางเลือกที่ตอบโจทย์นะครับสุดท้ายก็ฝากเอาไว้เหมือนเดิมครับว่าผลิตภัณฑ์การเงินทุกตัวครับเขาออกแบบมาเพื่อให้มีจุดเด่นแล้วก็จุดด้อยที่มันแตกต่างกันไปครับดังนั้นหน้าที่ของเราเราต้องรู้จักเข้าใจทำความเข้าใจ Product Detail ต่างๆครับและเลือกใช้ให้มันเหมาะกับจริตการลงทุนหรือการเก็บเงินของเราถ้าเกิดว่าใครฟังรายละเอียดมาถึงตอนท้ายนี้แล้วรู้สึกโอ้โหเฮ้ยสลากชุดนี้มันผลตอบแทนน้อยไม่โอเคเลยไม่เป็นไรครับมันก็เป็นทางเลือกของเราเราก็ไปลงทุนในสินทรัพย์อื่นที่มันให้ผลตอบแทน reward มากกว่าแบบนี้ก็ได้หรือถ้าเกิดใครฟังแล้วเฮ้ยมันคลิกมันโอเคเลยก็สามารถเลือกตัดสินใจไปลงทุนได้นะครับเนาะก็อยากจะฝากไว้นะครับให้ทุกคนลองไปพิจารณากันนะครับเป็นไงบ้างครับชอบคลิปวิดีโอความรู้สรุปให้เข้าใจง่ายแบบนี้ไหมครับถ้าเกิดว่าใครชอบนะครับสามารถพิมพ์คำว่าชอบมาบอกนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมและทีมงานผลิตคอนเทนต์ดีๆแบบนี้ออกมาอีกเรื่อยๆนะครับสำหรับคลิปนี้ครับต้องขอบคุณมากที่ติดตามมาจนถึงช่วงท้ายนี้นะครับแล้วมาเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ